สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคมวันนี้มาพร้อมกับเรท อัปเดตล่าสุดเลยเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพราง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ วันนี้ไม่มีลับลวงพรางนะพยายามจะทำข้อมูลให้ดีที่สุดเพื่อ FC หงแดง คู่หนึ่งปรับเปลี่ยนเรียบร้อยวันนี้เพชรสำริดถอน ได้มนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันมาชกกันที่พิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์นะ เจอเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นเพชรโชกุลเมื่อเช้านี่มา44ขณะที่ มนพระรามนี่มา45มนพระรามซ้อมอยู่นี่เลยนะเดชรัตภายใต้การดูแลของพี่หลวงพี่หลวงพามาเมื่อเช้านี่เป็นเด็กวัย15จากราชบุรี ชกเมืองกรุงมา 2-3 ไฟต์ละขณะที่เพชรโชกุลเนี่ย14จากขอนแก่นนะวัยใกล้เคียงกันยืนเทียบสัดส่วนเมื่อเช้าเนี่ย มนพระรามดูลอยกว่าแต่ขณะที่หนากว่าคือเพชรโชกุล ซ้ายนี่มนพระรามขณะที่เพชรโชกุลนี่ขวาหลักเหลี่ยม IQ ด้วยกันทั้งคู่ มวยคู่นี้หงแดงยังชอบมวยในรายการนะชอบเพชรโชกุล เพชรโชกุลนี่เป็นประเภทที่ไอแอดนะไอแอดฝีมือดีเลยว่างั้นเป็นมวยขวาแอดฝีมือดี การโจมตีการเข้าทำนี่ถือว่าเด็กคนนี้มีของ วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรโชกุลนะโอเคน้ำหนักแม้จะขาดนะ ต่ำกว่าพิกัดต่ำกว่าคู่ต่อสู้1 กิโล แต่1 กิโลสำหรับมวย100 ปอนด์ที่มาชกช่อง7ในกลางวันและเป็นมวยในรายการหงแดงมองว่าไม่มีปัญหาวันนี้มองว่าสู้ได้ มาที่คู่2คู่2ฤทธิชัยปอพินพัฒน์เจอกับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ ฤทธิชัยนี่ซ้อมอยู่กับพี่เปี้ยวลูกมะขามหวานนะเมื่อเช้าเนี่ย วังหินปอชัยวัฒน์พามาขณะที่ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์เนี่ยมา118ลด 0.5 ก้องสุรินทร์นี่ซ้อมอยู่ พีเคแสนชัยนะเมื่อเช้ามาเกินสีหน้าแววตาดูดีมาก มวยคู่นี้เลทเปิดนะเลทเปิดฤทธิชัยต่อ19วันนี้หงแดงให้รองไปที่ก้องสุรินทร์ ก้องสุรินทร์วันนี้นะ ดูการฟิตซ้อมดูสีหน้าแววตานะวันนี้มองว่าพร้อมกว่า หงแดงเปลี่ยนใหม่เลยก่อนหน้านี้ให้ฤทธิชัยวันนี้ข้ามมาอยู่ก้องสุรินทร์ มองว่าก้องสุรินทร์วันนี้ดูว่าฟิตซ้อมมาดีฟิตซ้อมพีเค ดูว่าวันนี้มาสู้ได้ ชกแพ้ครั้งที่แล้วนะ 2-3 ยกดูเป็นต่อ ยก4วันนั้นมาไม่มีสภาพเจอฤทธิชัยออกมาเบียดบท วันนั้นแพ้ไปปลาย วันนี้มองว่าก้องสุรินทร์สู้ได้ซ้อมพีเค เลทฤทธิชัยต่อ19วันนี้ให้ข้ามมาอยู่ก้องสุรินทร์ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำเลยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่3รองคู่เอก สมิงแดงวอจักรวุฒิเจอกับแก้วฟ้าน้อย เกียรติชัชนัน 125 สมิงแดงมา 126.4 ขณะที่แก้วฟ้าน้อยมา 125.6 สมิงแดงซ้อมอยู่เพชร40,000นะเมื่อเช้านี่แฟนพิวิทย์พามาขณะที่แก้วฟ้าน้อย ซ้อมอยู่สจรวันพี่แชมป์จะพามานะพี่แชมป์กับคุณชัชนันพามา3ฟอร์มล่าสุดสวยงามด้วยกันทั้งคู่เป็นมวยเข่าในอาชีพ แต่หงแดงมองว่าแก้วฟ้าน้อยนี่อาวุธดูหลากหลายกว่า นอกนี่มีแข้งขวาหมัดศอกคม ขณะที่ในมองว่าเบียดคู่ขี้วันนี้หงแดงให้ข้ามมาอยู่นะข้ามมาอยู่แก้วฟ้าน้อย มองว่าแก้วฟ้าน้อยประสบการณ์กระดูกมวยดูดีกว่าอาวุธดูเยอะกว่า วันนี้เลสมิงแดงต่อ 5-4 หงแดงแนะนำให้ข้ามมานะข้ามมาอยู่แก้วฟ้าน้อย มาที่คู่เอกราชเดชทีเอ็นมวยไทยเจอกับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมือง 120 ราชเดชมา 121 ขณะที่คิวทองมา 121.2 3ฟอร์มล่าสุดพอๆกัน ราชเดชแพ้น็อกอาลีฟสอเดชพันธ์ยก1นะวันลุมพินีขณะที่ คิวทองแพ้ปังตอพอหลักบุญ ราชเดชซ้ายจังหวะฝีมือแข้งซ้ายหนักแรงหลักเหลี่ยมไอคิวดี ขณะที่คิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองมวยขวาหน้าดีนะแข้งขวาดี ในเหนียวแน่น วันนี้ลดน้ำหนักพอๆกันสรีระรูปร่างใกล้เคียงกันมาก วันนี้หงแดงข้ามนะจากคิวทองมาอยู่ราชเดช ชอบทางมวยนะทางมวยซ้ายของราชเดช มองว่าราชเดชในมวยซ้ายแข้งซ้ายดีเข้าออกรวดเร็ว ชกกลางวันเป็นประจำ ขณะที่คิวทอง ชกตอนเย็นเป็นประจำวันนี้7ชั่วโมงนับจากนี้ไป ฟื้นไม่ฟื้น ลดน้ำหนักหงแดงมองว่าสีหน้าแววตาราชเดชดูดีกว่า เลทเปิดคิวทองต่อ19ให้รองไปที่ราชเดช นี่คือ มวยไทย7สีอาทิตย์ที่13ชั่งก่อนชก เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพราง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่ราชเดชที่เอ็นมวยไทย วันนี้มวยทางซ้ายเจ้าที่นะมังกรพัดถิ่นหรือจะสู้งูดินเจ้าที่สโลแกนนี้ใช้ได้กับช่อง7ไปใช้ที่อื่นไม่ได้นะ ยืมวลีของจ่าเทียนลอกสามมาใช้ วันนี้ชอบหนึ่งชอบไปที่ราชเดชเรทเปิดมาราชเดชเป็นรอง19ให้รองไปที่ราชเดช ชอบที่สองชี้ชัดไปที่ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ซ้อมพีเค วันนี้สภาพร่างกายสภาพความฟิตสีหน้าแววตาดูดีกว่า วันนี้เรทเปิดก้องสุรินทร์ต่อ19เอาไม่ใช่สิเรทฤทธิชัยต่อ19ให้รองไปที่ก้องสุรินทร์ ชอบที่2ชี้ชัดไปที่ก้องสุรินทร์ซ้อมพีเค ส่วนชอบที่3ชี้ชัดไปที่เพชรโชกุนวันนี้มองว่าเพชรโชกุนเป็นมวยในรายการ เป็นมวยหลักเหลี่ยม IQ สมอง IQ ดีเยี่ยมเข้าออกรวดเร็ว ไฟล่าสุดสวยงามชนะเพชรเมืองเสือซึ่งตัวใหญ่กว่าเป้งวันนั้นเตะเลี้ยงเลย วันนี้เหมือนกันนะวันนี้คู่ต่อสู้มาแทน วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรโชกุนจะเบียดเฉือนชนะมนพระราม สิทธิเพชรรู้กันเบียดเบียดส่วนชอบสุดท้ายมองว่าเบียด 50-50 แต่ก็ยังชอบไปที่แก้วฟ้าน้อยมองว่าแก้วฟ้าน้อยนี่เก๋ากว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะสมิงเดชสนุกเลย นี่คือ4คู่มวยรักมวยชอบชั่งก่อนชก มาที่คู่5นะคู่5ชาญชัยชอเกตวีนาเจอกับฟ้าอุทัยน้อย สิทธิ์ฟ้าอุทัย118ฟ้าอุทัยนี่ลด2 ปอนด์ขณะที่ ชาญชัยนี่มาตามพิกัด ชาญชัยเคยชนะมานะมวยคู่นี้จะมาที่ราชดำเนินวันนี้หงแดงชอบไปที่ชาญชัยคู่5แดง ส่วนคู่6เพชรรุ่งตอคงอินเจอกับเพชรอุทัย อบต.นาหนองทุ่มวันนี้ชอบไปที่เพชรรุ่งนะ มองว่าเพชรรุ่งดูว่าได้เปรียบสรีระรูปร่างวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรอุทัยเบียดเบียด นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่13เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลงปังวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ